ประมวลรัษฎากรเนี่ย สี่สิบวงเล็บสองบัญญัติว่าเงินได้เนื่องจากหน้าที่การงานหรือตำแหน่งที่ทำหรือจากการรับทำงานให้เนี่ยนะครับอันนี้คือ สี่สิบวงเล็บสอง แล้วก็ถ้ามันเป็น สี่สิบวงเล็บหกเขาบอกว่าก็คือเงินได้จากวิชาชีพอิสระนะครับแต่ข้อนี้เขาเปรียบเทียบเป็น ความรู้ทางด้านกฎหมายแล้วกันไม่ใช่บัญชีนะครับเขากำลังจะถามว่าไอ้ความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ย มันจะเป็น สี่สิบวงเล็บสองเป็นค่าที่ปรึกษาหรือมันเป็น สี่สิบวงเล็บหกกันแน่หรือมันอยู่ในวิชาชีพอิสระก็เทียบเคียงกับวิชาบัญชีได้นะครับเขาบอกว่าบทบัญญัติดังกล่าวเห็นได้ว่าประมวลรัษฎากรเนี่ยบัญญัติให้เงินได้ที่ได้จากวิชากฎหมายเป็นเงินได้จากเป็นวิชาชีพอิสระและเป็นเงินได้ประเภทหนึ่งต่างหากจากเงินได้ประเภทอื่นโจทก์ทั้งสองกำลังพูดถึงคนคนหนึ่งนะครับที่จบมาทางด้านกฎหมายโจทก์ทั้งสองเนี่ยสำเร็จการศึกษาวิชากฎหมายได้ร่วมกันเป็นคณะบุคคลมีวัตถุประสงค์ที่จะให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายและภาษีอากร อาชีพของเขาเป็นที่ปรึกษาอย่างเดียวนะเขาจบกฎหมายมานะครับเงินได้รายพิพาทเป็นเงินได้ที่โจทก์ทั้งสองได้รับมาจากการเป็นที่ปรึกษากฎหมาย จึงเป็นเงินได้ สี่สิบวงเล็บหกหามีบทบัญญัติว่าการประกอบวิชาชีพกฎหมายจะต้องว่าความหรือฟ้องร้องคดีด้วยไม่ทั้งไม่มีบทกฎหมายบัญญัติห้ามผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายรวมกันเป็นคณะบุคคลนะครับดังนั้นเขาบอกว่าเงินได้ค่าที่ปรึกษา กฎหมายตามโจทก์ทั้งสองจึงถือเป็นเงินได้ สี่สิบวงเล็บหกเห็นไหมครับ